ถ้าเอ่ยถึงเฉลิมชัย โฆษิตพิพัฒน์ คงไม่มีใครไม่รู้จัก แต่คงมีไม่มากนักที่ทราบว่าอาจารย์เฉลิมชัย โฆษิตพิพัฒน์ ได้รังสรรค์พุทธศิลป์ขนาดเล็กไว้ด้วย หนึ่งในจำนวนนั้นคือ เหรียญพระราหู อาจารย์เฉลิมชัยเคยกล่าวว่า ในมวลหมู่เทพของศาสนาฮินดู ผมรักชอบและศรัทธาเลื่อมใสเทพอยู่สององค์ หนึ่งในนั้นคือองค์พระราหู เหตุที่ท่านชอบพระราหูเพราะ พระราหูมีรูปร่างเหนือจริง งดงามอย่างพิเศษ มีเศียรเป็นยักษ์ มีตัวเป็นงู รูปร่างใหญ่โต สามารถอมพระอาทิตย์และพระจันทร์ได้ ทั้งนี้ท่านอาจารย์เฉลิมชัย ได้วาดภาพพระราหูไว้มากมายหลากหลายแบบ และท่านได้ปั้นองค์ราหูไว้บริเวณบันไดที่ผ่านจากขุมนรกก่อนเดินเข้าสู่ตัวโบสถ์ เพื่อเป็นตัวแทนพลังฝ่ายมืด เป็นสัญลักษณ์แห่งสัจธรรม ให้เข้าถึงซึ่งอนิจจังทุกขังอนัตตา ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ท่านเตรียมการสร้างเหรียญพระราหู เมื่อแม่พิมพ์เสร็จ จึงทดลองหล่อด้วยเนื้อเรซิน จัดวางในแท่นอะคริลิกอันสวยงาม และจำหน่ายเป็นของที่ระลึกสำหรับนักท่องเที่ยว มีสีดำ สีน้ำตาล และสีขาว แต่ด้วยเหตุผลบางประการ ทำให้จำนวนที่สร้างออกมาจริง มีเพียงสีละประมาณ สามร้อย องค์เท่านั้น หลังจากนั้น ท่านจึงทำการหล่อเหรียญพระราหูเนื้อเงินเยอรมัน จำนวน เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์ แบ่งเป็นการหล่อครั้งละ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์ จำนวน เก้า ครั้ง และมีการสร้างแบบพิเศษแจกฟรีอีก หนึ่งพันแปด องค์ ในเหรียญพระราหูทุกองค์จะบรรจุเม็ดกริ่งเอาไว้ เป็นรูปดอกบัวแปดกลีบ หลังจากบรรจุเม็ดกริ่งในเหรียญพระราหูแล้ว ท่านอาจารย์จะนำเหรียญทั้งหมดมาขัดแต่งแสงเงาด้วยตัวท่านเองทุกวัน บวกกับการที่ต้องเขียนหมายเลขกำกับ และเซ็นชื่อกันปลอมด้านหลัง จึงต้องใช้ความเพียรอย่างมาก การขัดแต่งพระราหูต้องใช้เวลานาน ท่านจึงมีการปรับเปลี่ยนวิธีการขัดแต่งอีกหลายครั้ง ทำให้วรรณะของพระราหูมีหลากหลายลักษณะ พระราหูหลังวี เกิดจากการขัดแต่งด้านหลังเป็นรอยขัดเส้นบางๆ มองเห็นเป็นรูปตัววี มีจำนวนรวมประมาณ สามร้อย องค์ พระราหูบัดโซน้ำ เกิดจากที่ท่านอาจารย์นำพระราหูแช่ในบัดโซน้ำเพื่อเตรียมขัดแต่ง เนื่องจากแช่ไว้นานเกินไป ภายหลังจึงเกิดคราบเป็นฝ้าสีเหลืองอ่อนกระจายทั่วองค์ และมีวรรณะด้านมนไม่เงา บางองค์ก็จะเป็นแบบหลังวี และบัดโซน้ำในองค์เดียวกัน พระราหูบัดโซก้อน เกิดจากการใช้บัดโซก้อนในการขัดแต่ง และขัดเอาบัดโซออกไม่หมด ทิ้งคราบเป็นก้อนสีเทาๆ ตามร่องลายต่างๆ พระราหูบางองค์ได้รับการรมดำจนดำสนิท ดูสวยงามแตกต่างไปจากองค์อื่น ท่านจึงหาวิธีทำให้เกิดความพิเศษ โดยการขีดเป็นเส้นบางๆทั่วทั้งองค์ และตั้งชื่อพระราหูลักษณะนี้ว่า ไหมเงิน พระราหูองค์รวย เขียนคำว่ารวยไว้ด้านหลัง ถือว่าเป็นองค์พิเศษและหายากมาก พระราหูลายเซ็นฉอชิง ท่านอาจารย์เซ็นชื่อด้วยลายเซ็นที่สวยงามพิเศษ ซึ่งนักสะสมพุทธศิลป์ให้คำนิยามลายเซ็นลักษณะนี้ว่า ลายเซ็นฉอชิง พระราหูสองลายเซ็น บางองค์ท่านอาจารย์เซ็นชื่อสองชื่อ เกิดเป็นองค์สองลายเซ็น ทำให้นักสะสมตื่นตาตื่นใจเมื่อพบเห็น ขณะกำลังขัดแต่งพระราหู มือท่านเกิดเปื้อนสีทอง และไปจับองค์พระราหู จึงเกิดเป็นรอยนิ้วมือ ท่านเห็นว่าสวยดีจึงไม่ล้างสีออก เกิดเป็นลักษณะพิเศษที่เรียกกันว่า พระราหูองค์พิมพ์นิ้ว พระราหูพิมพ์นิ้ว มีจำนวนสิบกว่าองค์เท่านั้น พระราหูดัชนีทอง ขณะทำการผลิตเหรียญพระราหูเนื้อเงินเยอรมัน ท่านพบปัญหาบางประการ จึงทำการแก้ไขแม่พิมพ์ และได้สร้างเหรียญพระราหูเพิ่มอีก เก้าสิบเก้า เหรียญ พร้อมกดรอยนิ้วมือสีทองลงไปด้วย ท่านเรียกพระราหูชุดนี้ว่า ดัชนีทอง ด้านหลังของเหรียญจะระบุปีพศเป็นปี ห้าสี่ ซึ่งต่างจากพระราหูในชุดแรก ที่ระบุเป็นปี ห้า สาม พระราหูลักษณะพิเศษเหล่านี้ หรือคำอวยพรต่างๆ จึงกลายเป็นของหายาก และเป็นที่เสาะแสวงหาของนักสะสม เนื่องจากมีเสน่ห์และมีจำนวนน้อยนั่นเอง เหรียญพระราหูของท่านอาจารย์ ที่ได้รับการกล่าวขวัญ และเป็นที่ปรารถนาของนักสะสม คือพระราหูเนื้อทองคำ จำนวนการสร้างเดิมกำหนดไว้ เก้าสิบเก้า องค์ ต่อมาท่านอาจารย์ได้ยุติการสร้าง ทำให้จำนวนที่สร้างจริงมีไม่ถึง เก้าสิบเก้า องค์ ผู้ที่มีโอกาสได้ครอบครอง ต่างรักและหวงแหนยิ่งนัก ดังภาพที่ท่านได้รับชมอยู่นี้ เป็นเหรียญเนื้อทองคำ หมายเลขประจำองค์ หกสิบ มีความประณีตและสวยงามยิ่งนัก ทั้งยังมีความวิจิตรบรรจง และคงความเป็นเอกลักษณ์ในรูปแบบเฉลิมชัยที่มีคุณค่ายิ่ง ดังที่ท่านเขียนในบทส่งท้ายไว้ในหนังสือประจำองค์พระราหูว่า ความงดงามของพระราหูตามแบบอย่างศิลปะของผมนั้น คงจะให้คุณค่าทางจิตใจ แก่ผู้คนที่ชอบงานของผมได้บ้าง และที่สำคัญ พลังอำนาจแฝงที่มีอยู่ในองค์ท่านนั้น ขอให้ส่งผลแก่ผู้ที่ได้ครอบครอง จงพ้นเคราะห์กรรม และมีโชคลาภด้วยกันทุกคน
เสียงกิ่งพระราหูคลายสุริยันจันทรา แม่มีแต่คำถามว่าข้างในนั่นน่ะมีอะไร ผมจะบอกเฉลยวันนี้ข้างในคือดอกบัวแปดกีบเป็นบัวเล็กๆดอกหนึ่งเป็นสีเงินงดงาม หมายถึงอะไร หมายถึงมรรคมีองค์แปด เป็นหนทางแห่งการบรรลุธรรม แต่ถ้าทางโลกิยะนั้น หมายถึง ชัยชนะทั้งแปดทิศ แล้วก็รวยแปดทิศ รวยรวยแปดทิศ